สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาอีกแล้วตามสเต็ปตามสไตล์เพจถนนไทยแลนด์มารีวิวถนนถนนตรงนี้เขาเอิ้นถนนนี่ยังบ่แน่ใจเดี๋ยวผมจะลองไปถามตาที่ยู่ขางๆมึงเออนี่นี่นี่นนนบรรยากาศดีก่อนจะไปเบิ้งว่าถนนนี่ยังตาขอถามเนี่ยไอตรงนี้ถนนเขาเอิ้นถนนยังข้างหน้านี่บาดยังครับ บ่บ่หมู่บ้านยังข้างหน้าแม่นบ้านย่แย้มบ,บ่บ้านหนรืบ้านไหนกวดบ้านข้กวดข้อกวดแล้วจังค่อยเป็นย่แย้มแม่นบ่โ้านหรือบ้านไหนแม่นข้อาวดบ้านเข้อดินที่อยเป็นแยาแย่แม่นอ๋อก็คือว่าข้างหนา้าตรงไปถึงจะเป็นย่แย้มแล้วก็ตรงไปถึงละหลานสายขอบคุณครับ <laughs> เดี๋ยวจะพาทุกคนเบิ่งบรรยากาศทึงทองถนนตามสเต็ปตามสไตล์ เพชรถนนไทแลนด์นะนะทุกคนไปเบิ้งมุมสูงบรรยากาศตอนนี้ฝนมันตกนะทุกคนหุ่นนะถนนโอ้โหสวยงามมากๆเลยเ,เห็นบรรยากาศถนนทางหลวงนี่ในเป็นทางหลวง4013นี่ตรงไปทั้งพุ่นกะอย่างที่บอกอำเภอละหารทรายหรือไปโนนดินแดงแลหรก็ไปเข้าช่องตะโกว้าวสวยงามทุกคนให้เบิ้งถ้าคิดไปเบิ้งตอนนี้ บรรยากาศแม่มันสวยงามหีหลีคิดทอดคิดถึง fc แฟนเพจว่นได้ถ่ายคลิปในลักษณะนี่โดดเลยทุกคนเออก้อนหนานี่ข้ามไปหาพี่น้องฝั่งกัมพูชาไปเบิ้งบรรยากาศซึ่งทองถนนเล็กน้อยอยู่แถวทางตลาดลงเกลือนะทุกคนอาแพนกองไห้เบิง้งรอบๆนี่ก็จะเป็นท้องไร่ทุ่งนาบมเป็นไรด้นี่นี่คือทุ่งนาถึงหน้านี่หมุนไปอีกโอ้หอยฝนตกน้ำเต็มทุ่งนาเลยทุ่งหน้าก็สวยนะทุกคนเห็นปะ เออทั้งนั้นน่าจะเป็นทั้งมุมเขาอังคารมังม้งมัง้งมั้งอ่านี่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมยน์นี่วัดยังนี่ทุกคนวัดยังนี่วัดตรงนี้โอ้โหสวยงามผู้ได้หูลองคอมเมนต์มาเบื้องนี้มู่มบานยังนี่ผมบม่แน่ใจแต่ว่าด้านหลังด้านหลังถนนสายนี้ที่ไปทั้งทา,ารซ้ายเป็นบานแย่แยมไปทั้งนั้นนะครับทุกคนเออบรรยากาศสดชื่นแจ่มใสเบื้องฝนตกดีทุกคนไมแต่ดวับแดดฮอนนั่นภูเขาลุกนี้คือเขาพนมรุ้ง นี่นี่คือเขาพนมรุงทุกคนฝนมันกําลังจะมาแล้วนะนอะหมุนกลับมาอีกบรรยากาศดีให้เบิ้งถนนมุมนี้มันสวยเหลือเกินเอ,อตามสเตปตามสไตล์เพจถนนไทยแลนด์พาบเบิง้งภาพมุมสูงบุมพิยังอยากให้เบิ้งความสวยงามของถนนกับทุ่งนาเอ,อแล้วก,ทกท็ท้องฟ้าคู่กันนะครับทุ่งนาท้องฟ้านะแล้วก็ถนนนั้น อยากเห็นผมปนไปถ่ายคลิปอยู่ใสกับลองคอมเมนต์มาเบ้งทุกคนนะตามคือเขาขอขอบคุณผู้สนับสนุนเพจสนนไทยแลนด์ยางร้านวิทูลโทรทัศน์นี่แล้วก็วุดไข่สดเสริมสมบัติสังคพันธ์คนละย,ยำละหารทรายสำรานฟอร์นิเจอร์โจพาลุวยเห็นไหมขอบคุณนะโอ้ถนนทุกคนโอ้โหสวยงามบิลลี่อยากจะบอกว่ามันมันสวยฮะนะ บุรุษหลายคนเอฟซีเนี่ยมักบรรยากาศถนนแบบสีคือผมบอเบิ้งไก๋ๆก่เบิ้งเกลไๆถนนมันกับบบมีอย่างหลายนอกเหนือจากบรรยากาศสองางาทาง <c oughs> ผมคนหนึ่งเวลาเดินทางผมก็จะมักเห็นบรรยากาศดีๆเสียผมก็จะมักลงมาถ่ายภาพถ่ายคลิปนะเดี๋ยวลองลองลองอีกมุมเนี่ยมุมก้อนคลิปที่ผมถ่า,ายให้ก้อนหนี่มันผมมันสวยนะเ <c oughs> บิ้งทองฝ่ายบอฟังผุ่นนนดีแดงมากนี่ฝนมัน ผลมันสิตกนะทุกคนเห็นปะสวยงามมีหลีเอาทุกคนคอมเมนต์มาได้ผู้ใดอยากเห็นผมไปถ่ายคลิปยุใสนะครับกดไลค์กดแชร์นะผู้ใดว่าทันไดกดกดติดตามในเพจเออแล้วก็ช่อง Youtube ถนนไทยแลนด์กดติดตามนะฝากผลงานพร้อมอยากเห็นผมไปถ่ายคลิปยุใสมันจะได้เห็นความสวยงามสองหางทางนะเห็นปะถนนกับด้านหลังทองฟ้ารถอี A ่ต่ำแอลเอาบนนี้ อาขอบคุณครับที่ติดตามรับชมเพจถนนไทยแลนด์แล้วก็ช่อง y o YouTube ถนนไทยแลนด์คลิปนี้อ่ะประมาณนี้่ะทุกคนให้เบิ่งบรรยากาศจึงทองถนนจังหวัดกุรีรัมนี่อยู่ในเขตอำเภอเฉลิมพระเกียรติสวัสดีครับอาถอยลังไปสวยงาม